มีน้ำมนต์ด้วยทำน้ำมนต์มีไม้เทียนเล่มใหญ่
เทียนเล่มใหญ่
เหมือนจุดอันนั้น
อยู่ในครัวอันใหม่ สีขาวสี
มโนยัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมโน ยัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมโน ยัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มโน อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนมโนอุตตมธรรม สสวาคาตัสเสวเตนิธรรมโนมหาสังฆาสาปิวิสุท
ธสี
ละเททิโนมโนโอมาตยาราทัสสรตนาตยาสสาทุกังมโน
โอ
มกาติตัสสะตัสสวาทุตยาสปิมโนการาปภาเวนะวิคา
ชัน
ตุปัทวามโนการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพ
พทา
มโนการาสเตเชนะวิธิมิโห มิ เตชวาภานุพรหมามนุสสะจะมังคลานิอจินตยงอากังขมานาสุ
ทา
นังพรมิมังคลมุตตมังอเสวนาจะอันตภาลานังสุปันติตานัง
จะเส
วนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัทธรรมปฏิรูปเท
สวา
โสจะโปเพจกตปุญญาตังอัตตสัมมาปณิทิจะสาปุริสุปัสสโยเอตัมมังคลมุต
ตมัง
ภานุสาจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสขิโตสุภาสิตาจะยาวาจา
เอตัมมัง
คลมุตตมังมาตาปิตุอุปาทานังปุตตทารัสสังขโมอนากุลาจกัม
มัน
ตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานัน
จะสัง
ขโมอนวัช นิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปา
มา
ชปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัม
มัง
คลมุตตมังธัมมคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญ
ยุตา
กาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมปัญญาจริขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัส
สนัง
กาเลนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมปัญญาจริยันจะอริยสัจ
จาร
นาทัสนังเนพานาสาชิกิริยาจะเอตัมมัง
พลมุต
ตมังสัมโพธาสโลกธรรมเมหิจิตังยัสนกัมปฏิอโสกังวิรชัง
เขมังเอต
ตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะตโส
ทิง
คาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติกรณียังทิฏฐธรรมิกาถกุสเลนยันตัง
สันตัง
ปะทังอภิสเมจะสะโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสโมโทอนาติมานิสันตุสโกจะสุภโร
จะอา
ปะกิโจจะสันนหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอา
ปะคับ
โภกุเลโสอนันุเคโทนะจะโคทังสมาจาริกินจิเยนะวินโย
ปเร
อุปวัฏยงสุขิโนวาเคมโนวันตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตาสา
วาทา
วราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุปทุราเท
ทาว
วาเยจาเทธาเยจทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัง
ปเวสีวา
สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาตจินัง
กินจิ
พยาโรสนาปฏิกสัญญาณัญญมัญญาสทุขเมชยมาตายทัง
นิยัง
ปตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสัพพโพเตสุมาณสัง
ภาว
วเยอปริมาณังเมตังจะสัพพโลกัสมิงมานะสัง
ภาว
วเยอปริมาณังอุทั งอโทจติริยังจะสัง
พาทัง
อเวรังอสปาตังติทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตมิ
โท
เอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุเทเทนจานุปคัม
มาสีลวา
ทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนาหิชาตุคัง
ภเสย
ยังปุณเรติ ติสาภาสีวิสชาตินางทิพมันตาคทังวิยยันนาเสติวิสัง
โคระ
รังเสสังจาปิปริสยังอาณาเขตามิสาภัทสาพทาสาภปานินาง
สัพ
ภโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามาเมวิโรปะเคหิเมเมตังเมตัง
เอรา
ปะเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหโคตมะเกหิจาปาทะเกหิเมเมตัง
เม
ตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเม
มามัง
อปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามัง
หิง
สิพหุปะโทสาเพสัตตาสาเพปานาสาเพภูตาจะเกวลาสา
เพภ
ภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอา
ปมาโน
ธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริง
สปานิ
อหิเวชิกาสตปเทอุณนานาภิสรโพโมสิกากตาเมรา
ภา
กตาเมปริตาปฏิกมันตุโพตานิโสหังมโนภควโตมโนสัตตานัง
สัมมา
สัมพุทธานังอุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเว
ปภา
โสตังตังนามาสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาจักขุ
ตา
วิหเรโมโวททิวสังโพธทิวสังเยเปรียมนาป
ติเว
ปริยาติปฏิปาติปฏิเวทโกสาพธรรมเมเตเมมโนเตจะมัง
ปาล
ลยันตุมโนอาตุพุทธานังมโนอาตุโพธิยามโนวิมุต
ตานัง
มโนวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโรจรติเอสนาคเวสนาปริเยสนาเอติคเวติปริเย เท ติอาทิโลเกโลกุตระสีลกุโนสัจจังโสจายโนทยาเตนะสัจ
เจนะ
กาหามิสัจจกิริยามโนตรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริตวาปุภเกชิเนสัจปรมวัต
สาย
สัจจกิริยามกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัน
จะนาม
มาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเต
ไมหังมหา
ปัจจลิโตสิขีวาเชสิโสลสกเรสาเนโอทกังปัตตวายถาสิขีสัจ
เจน
นเมสโมนาทิเอสังเมสัจจปารมีติ เคมสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะ
พัน
ตรายนิวารณสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
พุท
ทัสสะทวาติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญ
ชนาน
นุภาเวนะอาทุตระสตมังคลานุภาเวนะชาพันนรังสียา
นุภา
เวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสุปปารมิตา
นุภา
เวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญาวิมุตตานุภา
เวนะ
พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะศีลานุภา
เวนะ
เสลานุภาเวนะสมาทยานุภาเวนะสมาทานุภาเวนะปัญญานุภาเวนะวิมุตตยานุภา
เวนะ
วิมุตตานุภาเวนะมาคานุภาเวนะพลานุภาเวนะพลานุภาเวนะ สัจจานุภาเวนะเยนานุภาเวนะญาณานุภาเวนะ คติยานุภาเวนะภูมิยานุภาเวนะทัสสนานุภาเวนะวิสุทธิธานุภาเวนะปริโสธานุภาเวนะ สติยานุภาเวนะสัมปชัญญานุภาเวนะขันตยานุภาเวนะโสราจานุภาเวนะหิริยานุภาเวนะโอตตปา
นุภา
เวนะกตัญญุนานุภาเวนะกตัญญุตานุภาเวนะ ปัทวิยานุภาเวนะธรณียานุภาเวนะวสุธานุภาเวนะพสุธานุ ภาเวนะวสุนทรานุภาเวนะวสุนทริยานุภา
เวนะ
ภูมิยานุภาเวนะโพริยานุภาเวนะมหิยานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอาปานุภา
เวนะ
วายานุภาเวนะวาตานุภาเวนะอากาสานุภาเวนะสุญญากาสานุภาเวนะวิญญาณา นุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาคันธา
นุภา
เวนะนวโลกุตรธรรมานุภาเวนะทวาตสังคิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปัต
ติยาน
นุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภา
เวนะ
สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาทัสุเป
คา
นุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณา
นุภา
เวนะอัมหากังสัพพโรคโสกุปัทวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพ
ปะอัน
ตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปังอัมหากังสมิชันตุที
อายุ
ยุตังอัมหากังโหตุทัสสะสหัสชีเวนัสมังคิโก
โหตุสัพ
พะทางอากาสปะพะตวันภูมิคังคามหาสมุทร
ทา
อารักขกาเทวตาเจวธรรมตาจะพรหมตาจะเขมตาจะทิพตาจะสทางอัมเห อนุราคันตุ ติอัติอุณเหสวิชโยธัมโมโลเกอนุต
ตโร
สัพพสัตตหิตาทายตังอหังคันหามิเทวเตปริวาเชราชทันเดอมนุษ
เสหิ
ปาวะเกพยาเค
นาเค
วิเสภูเตอากาลมรเนนวาสาภัสสมามรณามุตโตทเปตวา
กาล
มาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุตสีลังสมา
ทาย
ธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโว
สุขี
สทาลิขิตังจินติตังปูชังธารณังวาจนังครุงธรรมัสสเทสนังสุ
ต วะ
ตัสสะอายุปวัตติติยะถาปิเสลาวิปุลานพังอาหาจปะ
ปตาสมัน
ตาอนุปริยยุงนิโปเทนตาจตุทิสาเอวังชราจมาจุจะอธิวาตันติปาน
นิโน
พระมเนขาติเยเวเสโสเทจันดาลปุกุเสนกินจิปริวาเชติสาภเมวา
ปิมา
ทัตินาตาตหาทินังโพรมินารธานังนปาติยานา
ยา
ปิมันตยุเทนะสกาเชตุงทะเนนวาตาสมามิปันดิโตโปโสสัมปัสสัง
อา
ธรรมตโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะเทโรสัตทางนิเวสเยโยธรรมจาริกายเยนวาจายอุตเจตสาหิเทวนัง
ปะสัง
สันติเปจะสาเคปโมทติติยัสสะสัทธายถาคเตอจลาสุปฏิทิตาสีลัญจยัสสกัล
ลยานัง
อริยการตังปะสังสิตังสังเคปะสาโทยัสสะติอุชุโพตันจะทัสสนังอัทลิโทติตัง
อาหุอโม
ขันตาสชีวิตังตาสมาสัทธันจะสีลัญจะปะสาทางธรรมทัต
สนัง
อนุยุนเชธเมธาวิสรัง พุทธานาสาสนันติยังเวนิพานญาณาสญาณังปุเพปวัตเตตาเสววิสยิ
โอตาย
ยายังธรรมนิยามตาอนิจจตาทุกขตาจะสาเพสังจะอนัตตตาตาสาปกาสกังสุตังยังสัมโพเทนะภาสิตังสาธุนังญาณจาเรนยถาพุทเทนะเทสิตังโยนิโส
ปฏิปัต
ตยาทังตังโสตันตังพนามาเส อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสัง
ธาตุ
ตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสาเพสัง
คา
ราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
โพ
จิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภจติอุตานิ
กโรติสัพ
เพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา
ตถา
คตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุ
คา
ติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
โพ
จิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต ติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถา
คตาน
นังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตา
ธรรม
มณิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมโพชติ
อภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทสติปัญญเปติปัต
ตเป
ติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัพ
เพ
ธัมมาอนัตตาติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถาคตานัง
สุปฏิ
ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตาตถตายถตาธัมมยตาสัพเพสัง
คาร
ราอนิจจติตังยถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
โพ
ชิตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต
ตเป
ติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัพเพสังราอนิจจติอุปาทาวายถาคตานังอนุปา
ค ทาวาย
ยถาคตานังสุปฏิทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตาตถตา ยถตตาตัมมยตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังยถาคโตอภิสัม
โพ
ชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เสติ
ปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัง
เพ
สังขาราอนิจจติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถา
คตาน
นังสุปฏิทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตา
ตั
ตัม
มมะ
ตถตายถตาตัมมยตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังยถาคโตอภิสัม
โพ
ชติอภิสเมติอภิสัมโพชิตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญ
ยเปติปัตต
ทเปติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัพ
เพ
สังขาราทุกขาติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถา
คตาน
นังสุปฏิทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตา ตถตายถตาตัมมยตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังยถาคโตอภิสัม
โพ
ชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวา
อาจิก
คติเทเสติปัญญเปติวิวรติวิภชติอุตตาเนกโรติสัพ
เพ
ธัมมาอนัตตาติสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิ
เพนทติโท
เคเอสมาโควิโสธิยาสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติ
อัฏฐนิเพนทติ
ทุเคเอสมาโควิโสธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิเพนตติทุ
เพเอ
สมาโควิโสธิยังอัปปกาเตมนุสเสสุเยชนาปารคามิโนอัฏฐายังอิตรัง
ปชา
เตระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมทาคาเตธัมเมธัมมานุวัต
ติโน
เตชนาปารเมสันติมาจุไทยังสุโทตรังกันหังธัมมังวิปหายโสกัง
เว
ทปันติโต
โอก
กาโนกมาคัมมวิเวเกยะตทุรมังตัตราปิรติเมชัยยหิตวากาเมอกิน
จโน
ปริโยทปายาตานังจิตกะเลเสหิปันติโตเยสังสัมโพธิยัง
เกสุ
สัมมาจิตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสาเคอนุปาทายเยระตัง
ทินา
สวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณัง
วิญญาณปัจ
จยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจ
จยา
ผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจ
จยา
อุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติ
ชาติ
ปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเม
ตัสสเก
วลาสทุขาคันธาสสมุทโยโหติติอวิชายตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรธ
โท
สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธ
ทา
นามรูปนิโรโทนามรูป โรธาสลายตนะนิโร
โท
สลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเวทนานิโร
โท
เวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหา
นิโร
ธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโร
ธา
ชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุ
ขโทมนัส
สุปายาสานิโรชันติเอวเมตัสสเกวลาสตุ
ข
ขันธาสนิโรโทโหติวิเจียปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิ
ญาณัง
ญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาสัมผัสโสสัมผัสสปัจ
จยา
เวทเนียเวทเนียปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจ
จยา
ภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชราชราปัจจยาพยาธิพยาธิปัจ
จยา
มรณังมรณะปัจจยาโสโกโสกปัจจยาปริเทโวปริเทวปัจ
จยา
ทุกขังทุกขปัจจยาสมุทโยสมุทัยปัจจยามัคโคมัคคปัจจยานิโรโทโหติติ